สวัสดีเพื่อนทุกคน มื้อนี้ผมมีโอกาสได้มาตลาดไทอีกครั้งครับ มาโซนที่เขาขายเนื้อ ในห้องแอร์นี่ในห้องแอร์เขาเลยครับ หลังจากที่เฮาบ่ได้มาเที่ยวมาเบิ่งโดนแล้วครับ ไปเบิ่งราคาเนื้อสิเป็นจังไดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่แหละครับบรรยากาศตลาดเนื้อครับผม เนื้อตลาดไทครับ เนื้อเขาติดแอร์เด้ครับผม โอ้ยเบิ่ง ราคาจังไดบ่ทันฮู้ย่างเบิ่งก่อน โอ้โห มาเบิ่งร้านนี้ก่อนครับ อันนี้เศษเนื้อเขาครับ โลละ100 บาทครับ อันนั้นริ้วโครงครับติดเนื้อติดกับซี่โครงครับ140 บาทครับผม อันนี้เศษเนื้อคือกันครับผมโอ้ยไปต้มเปื่อยเนาะ ต้มเปื่อย นี่ครับ โลละ100ครับผม ร้านนี้มีพวงนมนำ พวงนมโลละ120 บาทครับโอ้ยเบิ่งดีละพวงนม มีดีขายให้นำครับผม เศษเนื้อครับผมโอ้โห เศษเนื้อแดง140 บาทครับ ส่วนในปากน้ำครับ120 บาทครับ ไอเนื้อจังสี่ครับเนื้อเขาเลาะจากซี่โครงครับผมเขาเรียกริ้วโครงนะครับ140 บาท รู้สึกเนื้อสิขึ้นอยู่ครับว่าหลายปานใด นี่เนื้อเขาพ่วงไว้ โอ้โห เบิ่งครับ โอ้เบิ่งเศษเนื้อ100ครับ ส่วนเครื่องในต้มร้านนี้ครับ60 บาทครับกิโลละ60 บาทครับผมโอ้โห ครับผม ว่าจะอ่อนยังครับนี่ อีหยัง โอ้อันนี้สอง มีสมองงัวนะครับผม สมองงัว ดีงัวครับเป็นถุงก็มีครับผม บ่อย่างนะครับสะออนเต็นอีหยังนี่น่องงัวครับผม โอ้โห ส่วนนี้ครับเครื่องในสดๆอยู่ครับผม เครื่องในสดๆ กิโลละ50 บาทครับบ่ทันได้ต้มเฮาไปต้มเอาเองครับผม เครื่องในสดๆมาเบิ่งเนื้อบดเขาเบิ่ง ใส่เกรดนี่ครับ กิโลละ150 บาทครับ มาบอกนี่170 บาทครับโอ้ตัวนี้ยังงามเลยครับผม ยังงามเลย เนื้อหั่นครับบ่ต้องหั่นนะ170 บาทครับ โอ้ <coughs> อันนี้190 บาทครับ เนื้อหั่นเป็นเส้นไปเฮ็ดเนื้อแดดเดียว โอ้ ตับวัวครับ ตับวัวหรือ beef liver ครับ ตัวเขียน กิโลละ50 บาทว่าซั่นว่าคือถืกแฮงเถอะ โอ้โห <coughs> เศษเนื้อครับตัวนี้เศษเนื้อ120 บาทครับโอ้ย นี่ครับผม เนื้อเขา อันนี้เศษพวงนมครับกิโลละ20 บาทครับผมโอ้ย เบิกดีครับ กิโลละ20 บาทเนาะโอ้ โลละ20 บาทเลือกได้ครับผมโอ้ สุดยอดเลยครับผม ส่วนเนื้อขาหน้าครับ140 บาทครับ เนื้อขาหน้า140 บาทครับผมโอ้ย เนื้อขาหน้าเนี่ยครับ140 บาทครับบักย่างงามเลยครับผม โอ้คุณครับผม ร้านนี้มีราคาบอกเลยครับ ลูกน้องเขา โอ้ อันนี้180 บาทครับเนื้อก้อนนี้ครับผม โอ้ มาเบิ่งเสือครับ เสือ180 บาทครับผม ริ้วโค้ง140 บาทครับผม นี่เนื้อน่องครับ180 บาทครับผม โอ้โห โอ้ตายตาย ตายตายโอ้โหเบิ่งเนื้อครับ <coughs> คนเข้ามาเลือกเนื้อครับผม เสือก็180 บาทครับผม นี่เศษเนื้อครับ เศษเนื้อ120 บาทครับ โอ้โห ไอปากน้ำ นี่ครับผม โอ้สุดยอดสุดยอดอยู่ครับ นี่ครับผม เนื้อก้อนจังสี่ครับ180 บาทครับ ก้อนใหญ่ๆท่าน180 บาทครับเป็นกิโลละครับผมกิโลละครับผมโอ้ เบิ่งครับ <coughs> เสือห้องไห้ครับ180 บาทครับผม โอ้ พวกนี้เนื้อขาหนาครับ ใหญ่ๆจังสี่ครับ กิโล140 บาทครับผม
下来不好不啦？
มาเบิ่งบ้านนี้ครับ เศษเนื้อนี่คือกันครับ เนื้ออะไรครับ160 บาทครับผม นี่ครับ เบิ่งน้องกำลังขายผู้งามๆลกวัวก็มีครับผม ไอ้นี่ไข่หำงัวครับ ไข่หำงัวก็มีครับผม ไข่หำงัวครับเห็นกล้วยบ่ ไข่วัวนะ ไข่หำงัวก็มีครับน่องงัว พวงนมย่าง 180 บาทครับ เป็นก้อนเป็นก้อนใหญ่ๆสิครับผม โอ้ ดีครับ170 บาทครับผม เนื้องามๆครับผมโอ้ย <coughs> เนื้องามๆครับผม เบิ่งครับเบิ่ง โอ้ย เบิ่งครับเนื้อเขาโอ้โห เบิ่งครับ เศษเนื้อ100ครับผม งามครับผม กองนี่60 บาทครับโลละ160 บาทครับ130 บาทครับผมโอ้เบิ่งครับผม เนื้อหอยซ้ำลามอยู่ มานี่ครับ155 บาทครับ ก็ราคาก็บ่ขึ้นปานใดครับ เอ้ย อันนี้ว่าเป็นไปต้มแซ่บจ้ะนี่ คือสิบ่เหนียวปานใด <coughs> นี่ครับ โอ้โห นี่ครับผม140 บาทก็มีครับผม โอ้ เบิ่งครับผม โอ้ โหครับ โอ้โห140 160ครับ มีบนเนื้อเขาเฮ็ดไว้ครับเป็นริ้วเป็นริ้วครับ โอ้ยครับผม มีราคาติดให้เรียบร้อยเลย ส่วนเครื่องในนี่ราคายังเท่าเดิมอยู่ครับ กิโลละ80 บาทคือเก่าครับโอ้ย กิโลละ160 บาทครับเนื้อเขาหอยไว้นั่น โอ้โห หอยงามๆเลยครับเนื้อ มาเบิ่งเจ้านี้ครับ160ครับผม165ครับผม โอ้ยคุณ เลือกเอาครับผม โอ้ยคุณ เนื้อเขาหอยไว้ เบิ่งครับผม คุณโอ้ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับผม มีราคาบอกไว้เรียบร้อยเลยครับ พิกัดตลาดไทครับโซนเนื้อครับ ร้านเนื้อติดห้องแอร์เลยครับเด้อ เบิ่งเนื้อเขาครับ
เลือกกันได้ถามกันได้นะคะ
อันนี้นาน เสือห้องไห่มั้งครับผมนี่โอ้เสือห้องไห่ครับ120 บาทครับผม โอ้ท่านนี้เป็นไหนครับ180 บาทครับ โอ้โหเนื้อทั้งนั้นเลยครับผม มาเบิ่งเนื้อครับ ราคาบ่ทันขึ้นปานใดครับผม โอ้พามาเบิ่งครับผม ส่วนทางใต้170 บาทครับมาเลือกเอาเลยครับ มักเนื้อแบบใดเลือกได้เลย มาเลือกเอาเลยครับผม170 150ก็มีครับผม อันนี้บักเดือนแดงงามๆนี่ครับผม โอ้โมเมนเนื้อสันอันนี้เนื้ออะไรมันนี่ เหลือ นั่น อันนี้งามๆครับนี่ เอาไปซอยจุกสิได้อยู่ครับนี่190 บาทครับผมโอ้โห อันนี้หั่นเป็นตอนไว้160 บาทครับผม มาเบิ่งร้านนี้ครับเสือห้องไห้ครับ เสือห้องไห้นี่200 บาท เสือย่างก็200ครับ นี่สันนอกไปเฮ็ดสเต็กครับ200ครับผมโอ้ยเนื้อตอนใหญ่ๆเลย คุณครับผม ผู้ใดมักกินเนื้อมาแล้วครับ ตลาดไทด้วยครับตลาดไทครับโอ้ย เนื้อหอยไว้ซ้ำลามซ้ำลามอยู่ครับ นี่แดงๆทั้งนั้น เศษเนื้อก็ยังคือเก่าอยู่ครับบ่ขึ้นบ่ลงบันไดครับผม โอเคเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้เนื้อมาเลือกเลยที่ตลาดไทครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมครับผมเบิ่งบรรยากาศคนเบิ่งครับ โอ้ยนี่แหละ โซนเขาขายเนื้อในตลาดไท